สวัสดีครับ คุยกันวันละคลิปครับ วันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่นะครับ ผมเนี่ยใช้ของระบบ ดี แท็ก จ่ายเดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหมาจ่ายนะครับ มีค่าโทรให้ สองถึงสามร้อย นาทีอ่ะ แล้วก็มีค่าเน็ตให้ใช้ ยี่สิบ กิกครับ ตลอดเวลาที่ใช้มาครับ สัญญาหนึ่งปีนะครับ ตลอดเวลาที่ใช้มานี่ ผมจ่ายเดือนละ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าบาทอะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอะครับ แต่ของเดือนล่าสุดที่ผ่านมานี้ผมมีบิลเข้ามาแจ้งในข้อความว่าผมต้องจ่าย สี่ร้อยแปดสิบ บาท ผมก็เลยสงสัยผมก็เลยโทรไปถาม หนึ่งหกเจ็ดแปด ครับ น้องก็บอกว่าเป็นข้อความหรือว่าเป็นข้อความที่ส่งมาจากทางหน้าเว็บอะที่เราอาจจะไปกดผิดทางหน้าเว็บอะผมเถียงน้องเลยว่าผมไม่มีทางไปกดผิด ผมไม่มีทางไปกดแน่นอน แล้วก็ผมไม่เคยรับข้อความอะไรพวกนี้เลย น้องบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้นะคะบนใจเย็นเราโวยวายโวยวายโวยผมก็โวยวายโวยวายผมบอกเลยนะว่าผมเคยใช้ที่ เอ ไอ เอส เนี่ย เอ ไอ เอส ส่งมาตังมาส่งข้อความมาแดกตังผมเดือนละสองร้อยกว่าบาทอะผมจ่ายมาแม่งเป็นสิบปี โคตรเหี้ยบอกเลยผมตอนนี้เมื่อก่อนผมเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมไปที่ เอ ไอ เอส นะพอผมรู้เรื่องนั้นแหละผมไปโวยวายโวยวาย เอ ไอ เอส ไม่กล้าเก็บตังค์นะถ้าเป็นคุณนะคุณตรวจสอบดูนะว่าในโทรศัพท์คุณน่ะมีข้อความแบบนี้ไหมมันจะส่งมาให้คุณโหลดเกมเช่นพวกเกมลอฟ เอ็ม เกม ส่งมาให้ดูดวงตรวจสอบทายผลแล้วก็อะไรอะตรวจลอตเตอรี่อะไรเนี่ยเนี่ยข้อความที่คุณอะเพียงแค่คุณคลิกเข้าไปครับมันเก็บตังค์คุณแล้วโคตรเหี้ยมากคือเราไม่ได้รู้เรื่องอะเป็นข้อความที่เข้ามาในเครื่องเราเราก็ต้องกดดูถูกเปล่ามันแตกข้อความละสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทอะไรมันอะจนสุดท้ายสุดท้ายผมคุยกับไอ้น้องเนี่ยจริงๆถ้าผมอยากจะด่าจริงๆผมอยากจะด่ามากอ่ะผมแต่ผมเข้าใจว่าน้องก็ทำงานเราด่าไปก็ด่าโดนน้องน้องก็ทำงานเดี๋ยวมันก็เข้าใจแต่จริงๆเราด่าด่าดีแท็กอ่ะอยากด่ามันเหี้ยอยากด่าดีแท็กอยากด่า เอ ไอ เอส มากอ่ะคุณไปตรวจสอบดูสมมติว่าอย่างคนเฒ่าคนแก่เขาจะตามทันไหมอ่ะว่าเขาจะรู้ไหมเป็นข้อความอยู่ดีว่าหักตังหักตังเขาเติมตังไปไม่มีตังโทรอย่างเงี้ยแม่งคิดดูคุณคิดดูสมมติว่าอย่างผมโดนเดือนละหกสิบกว่าบาทเนี่ยเบอร์โทรศัพท์แม่งมีเป็นล้านล้านเบอร์นะแม่งแล้วเดือนหนึ่งคิดดูรายได้ของเขาอะเดือนหนึ่งเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเขามีรายได้กี่ร้อยล้านอะอ่ะถามถามแค่เนี้ยเหี้ยจัดผมว่าเหี้ยจัดพวกคุณตรวจสอบดูด้วยนะว่ารายรายจ่ายของคุณแต่ละเดือนปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็มันมีรายรายจ่ายจ่ายอะไรเพิ่มมาสิ่งแรกที่คุณคุณนึกถึงคุณเข้าไปดูในข้อความเลยนะครับขอบคุณมากครับเหี้ยมาก